กราบสวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆไปดาวเราปราปูยะแต่ยะตลาดทุกคนโอเควันนี้ก็อยู่กับจิ๊บกันละกันเดิมกันดีกันนี้แน่นอนไอ้ไม่ทุกคนโอเคยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุ๊งกริ๊งกรุ๊งกริ๊งให้กับจิ๊บจิ๊บกันเด้อเพื่อไม่นานสุขสุขกันโอเคพบกันอีกเช่นเคยนะวันนี้จัดไปที่ทุนหนึ่งร้อยบาทนะทุนน้อยร้อยรักละกันทุกคนจัดไปเริ่มต้นที่มาได้สิบบาทแรกดูซิว่าวันนี้จะได้กำไรจะเด็ดจะเกี่ยวสักแค่ไหนไปติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยละกันทุกคนโอเคมาจังหวะนี้ combo กันต่อเนื่องโอ้โหแล้วเจอจังหวะนี้ K ไปดิโอ้ยห้าชิ้นไปโอ้ยังไม่พอมาต่อโอ้โห เฮ้ยเปิดหัวมา combo กันโอ้โห combo กันตอนเนื่องหนักหน่วงกันสักขนาดนี้ทุกคน โอเคมาจังหวะนี้ตัว K ยังพอได้อยู่แล้วไงต่อสิบเจ็ดบาทแล้วทุกคนโอเคมาตัว K ยังได้อยู่นะทุกคนอือสองบาทจัดไปแค่นี้ก็รู้เรื่องกระเบื้องราวกันแล้วทุกคนสองบาทจัดมาโอ้ยังไงต่อดีอย่าเกลือกันไปมากกว่านี้โอ้โหนี่เดี๋ยวจะได้เข้าโบนัสอยู่แล้วเมื่อกี้โอ้โหอะไรมันจะดวงดีดวงแจ๋วบริกูกันสักขนาดนี้ทุกคนโอ้มามาธนะกระไรแม่มาโอ้โหแล้ว K จับช่องไปดิโอ้ เห็น combo กันเยอะแยะสักขนาดนี้กำไรของจิ๊บจิ๊บนี่ยังไม่เกินสองร้อยเลยแต่ว่านะได้ดอกเมื่อกี้โอ้โหสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทโอเค มาปรับไม้กระต่อไม่รีรอกันเลยนะช้ามาทุกคนโอเคจัดไปจัดไปบริกูที่สุด confirm จัดไปเบ๊ะมาอุ้ยเปิดหัวมา K เต็มช่องเลยทีเดียวโอ้โหวันนี้มันอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โห K เต็มช่องสักขนาดนี้โอ้โหมาโอ้ Q ยังมาต่อโอ้โหเสียดายสาวสวยไปไหนเนี่ยอือหือมาสามสิบเอ็ดบาทโอ้โหสิบหกบาทแล้วทุกคนโอเค combo กันไม่หยุดแล้วนะตอนนี้มาเจ็ดสิบเจ็ดบาทแล้ว นี่ยังพอได้ A อยู่ร้อยยี่สิบบาทจัดไปบริกูที่สุดห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทโอเคมาเร็วกันต่อดีกว่าใจยะใจเยโอ้โหฮิวฮิวแล้วกันไปทุกคนยี่สิบบาทจัดไปบริกูกันที่สุดมาสี่สิบบาทจัดไปอย่าเกลือกันไม่มากกว่านี้เลยกันทุกคนขอร้องให้กำไรได้มากกว่านี้หน่อยแล้วกันมาอุ้ย A เต็มช่องไปดีจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาทจัดไปบริกูที่สุดมาตัว K ยังได้อยู่สี่บาทจัดมาโอ้โหโอเคมาลูกก็ต่ออ๋อแผนที่ประตาของเราสิบบาทจัดไปโอ้บริกูที่สุดเลยแล้วกันทุกคนยี่สิบห้าบาทจัดมานะฮะโอเคนี่ยังพอได้อยู่ยี่สิบห้าบาทจัดไปโอ้ตัว Q มามาดิโอ้จังหวะนี้ A A มา A มาก่อนแล้วไงโอ้ A เต็มช่องมาสามร้อยสิบห้าบาทแปดร้อยบาทแล้วเพื่อนๆทุกคนตอนนี้โอ้ดวงโคตรดีดวงโคตรแก้วโอ้โหอะไรจะคดีขนาดนี้มันทุกคนโป๊ะเชดเอโป๊ะโป๊ะช้ามาดีจังหวะนี้ตัว Q ของเราแล้วไงต่อโอ้โหแล้ว Q เต็มช่องไปด้วยเพื่อนทุกคนโอ้ไปที่ไปทางยังลากมาต่อเพื่อนทุกคนหนึ่งพันสิบหกบาทโอเคมาปรับมากันต่อไม่เรียรอกันเลยนะจ๊ะ confirm จัดไปเบ๊ะสี่สิบบาทจัดมาบริกูที่สุดเลยแล้วกันทุกคนโอเคมายังไงต่อลูกกันต่ออู้อย่าเกลือกันไปมากกว่านี้เลยกันทุกคนขอร้องให้ได้กำไรกันมากกว่านี้หน่อยกันโอเคมาแปดบาทจัดไปเอียดเคมาตัว Q มาต่อโอ้โหหนึ่งร้อยสิบบาทจัดไปโอ้สามร้อยสามสิบแล้วทุกคน very good ที่สุดเลยแล้วกันทุกคนโอเคมาตัว Q ยังได้อยู่มาสิบสองบาทจัดไป very good มาตัว A ขอร้องตอนนั้นได้กำไรมาขนาดนี้ก็ดีแค่นั้นได้ก็มาได้ไรแล้วทุกคนโอเคสิบแปดบาทจัดไป very good ที่สุดโอ้อย่าเกลือไปมากกว่านี้แล้วกันหกบาทจัดมาอือหือ เอาเปิดคู่เต็มช่องไปดีจังหวะนี้สองร้อยบาทรู้เรื่องกับเบื้องราวเลยทีเดียวมาสองร้อยบาทจัดไป very good ที่สุดมาจัดมาเลยจังหวะนี้ขอร้องธนะโอ้มาธนาการไหลแม่บาโอ้โอเคยังพอได้อยู่แล้วงานต่อที่โอ้